สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของคนปีมะเมีย ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ดวงชะตาของคนปีมะเมียที่เกิดวันเสาร์ คนปีมะเมียที่เกิดวันเสาร์โดยตามหลักโหราศาสตร์ จะเป็นคนชอบสร้างคุณให้กับผู้อื่นแต่ตนเองกลับไม่สนใจว่า จะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างไร เป็นคนที่ปากจัดคนหนึ่งมักจะเอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้ง ไม่แคร์ว่าใครจะว่าอย่างไร ไม่กลัวว่าใครจะโกรธจะเกลียดหรือไม่พอใจ เจ้าตัวจะเป็นคนเฉยๆไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะถือว่าทุกอย่าง ตนเองทำเองโดยไม่ต้องง้องอนหรือขอความช่วยเหลือจากใคร คนปีมะเมียวันเสาร์ไม่สามารถเข้าหาญาติพี่น้องได้เพราะมักจะถูกต่อว่าต่อขานว่าเกิดมาเพื่อทำลายวงตระกูลให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและเกียรติของตระกูล ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนปีมะเมียวันเสาร์เป็นคนที่มีความคิดความอ่านมีความคิดเป็นของตนเองไม่ชอบประจบประแจงใครมากกว่า แต่กับเพื่อนๆแล้วจะเป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนฝูงหากเพื่อนฝูงที่คบมีอายุน้อยกว่าอาจจะคบกันไม่ได้ยืดยาว แต่ถ้าคบกับคนที่มีอายุมากกว่าหรือฐานะดีกว่าจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับตน จะสามารถคบกันได้ยืดไม่มีวันเสื่อมคลายเพราะเจ้าตัวถือหลักการของความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง คนปีมะเมียวันเสาร์มักจะทำอะไรด้วยความยากลำบาก การเจรจาหรือขอความช่วยเหลือต้องแลกด้วยผลประโยชน์ไม่เหมือนคราวที่ช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องไม่ต้องเกินตัวเป็นไปตามขั้นตอนจะดีกว่าการก้าวกระโดด อย่าด่วนทำอะไรโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง กล่าวโดยสรุป คนที่เกิดปีมะเมียวันเสาร์ จะมีชีวิตความเป็นอยู่โดยทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ ต่อไปก็จะเป็นช่วงเหตุการณ์ในแต่ละช่วงอายุ ข้อควรปฏิบัติและข้อควรระวังในแต่ละช่วงอายุ ของคนปีมะเมียที่เกิดวันเสาร์นะครับ ช่วงอายุระหว่าง 15-16 ปี ชีวิตช่วง 2 ปีนี้จะมีเกณฑ์ชะตาไม่ค่อยดีนัก ทำอะไรต้องระมัดระวังความเสียหายโดยเฉพาะภายในบ้านเรือน ทรัพย์สินเงินทองตลอดจนข้าวของต่างๆอาจจะมีการสูญเสียหรือสูญหายไปบ้าง ช่วงอายุ 17-20 ปี ระยะนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงชีวิต ที่มีความโรแมนติกของคนปีมะเมียวันเสาร์ ระยะนี้ มีโอกาสพบคู่รักหรือคู่ครองหลายคนอาจจะมีข่าวดีในช่วงนี้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่อยู่กันไม่ยืดยาวนัก ต้องมีการหย่าร้างหรือเลิกรากันไป เป็นรักลวงเสียมากกว่า ช่วงอายุ 21-23 ปี ระหว่าง 2-3 ปีนี้ดวงชะตาของท่านจะไม่ค่อยดีนัก จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ระยะนี้ควรหมั่นดูแลตนเอง เพราะช่วงนี้ท่านอาจเจ็บไข้ได้ป่วยจนต้องถึงมือหมอ หรือมีเรื่องเดือดร้อนจนต้องเสียเงินเสียทอง ช่วงอายุ 24-26 ปี ระยะนี้จะทำอะไรต้องระมัดระวังอย่าประมาท อาจจะเกิดปัญหาหรือมีเรื่องเดือดร้อน โดยเฉพาะช่วงนี้ต้องรู้จักหมั่นสังเกต คนผิวดำแดง รูปร่างเตี้ย จะนำความยุ่งยากหรือความทุกข์ร้อนมาให้ ช่วงอายุ 27-28 ปี ในช่วง 2 ปีนี้ ขอแนะนำว่าไม่ควรออกไปไหน เพราะการออกสังคมช่วงนี้มีแต่เรื่องเสียเงิน โดยที่ไม่มีประโยชน์อะไร หวังอะไรก็ไม่ได้ อยู่กับที่อยู่กับบ้านจะมีความสุขมากกว่า มีความเจริญพอประมาณ ช่วงอายุ 29-30 ปี ช่วง 2 ปีนี้ ตามเกณฑ์โชคชะตาจะยังไม่ค่อยดีนัก ทำอะไรต้องใช้ความรอบคอบ อย่าประมาท อย่าเผลอ ไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาเกิดเรื่องเดือดร้อน อาจเป็นคดีความอย่างที่ไม่น่าเชื่อ ช่วงอายุ 31-32 ปี ชีวิตช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเลย ต้องระมัดระวังเรื่องโจรกรรมตลอดจนภัยธรรมชาติ เรื่องคดีความต่างๆ ที่ระยะนี้ควรจะงดการเดินทางในช่วงอายุย่าง 31 ปีจนถึง 32 ปี ขอแนะนำว่าให้เข้าวัดทำบุญทำสังฆทานบ่อยๆ หาโอกาสไปทำความสะอาดห้องน้ำตามวัดต่างๆ 5-7 วัดเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีให้กับตนเอง ช่วงอายุ 33-35 ปี หลังผ่านประสบการณ์ชีวิตหนักๆมา 8-9 ปี จะทำให้ท่านเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีความสุขุมรอบคอบมากขึ้น ระยะ 3 ปีนี้เป็นช่วงที่มีความสุขของชีวิต ผู้ใหญ่ผิวเนื้อดำแดงจะเมตตาท่านและนำลาภลอยมาให้ ช่วงนี้คิดอะไรทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ช่วงอายุ 36-38 ปี พออายุย่าง 36 ปี จนถึงอายุ 37 ปี ช่วงนี้ตามเกณฑ์โชคชะตาของท่านจะกำลังมีเคราะห์ ขอแนะนำว่าให้เข้าวัดหมั่นทำบุญทำสังฆทานบ่อยๆ ถ้าเป็นไปได้ควรหารูปพระเจดีย์ชเวดากอง ของประเทศพม่ามาบูชาที่บ้าน เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตนเอง และเป็นสิริมงคลแก่ตนเองด้วย ช่วงนี้ให้งดการเดินทางไกล อย่าเพิ่งขยายกิจการหรือริเริ่มงานใหม่ๆ ควรชะลอจนไปถึงอายุ 39 ปี แล้วค่อยดำเนินการ ระยะนี้อาจจะมีโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน อย่าวู่วาม พยายามทำงานให้ดีที่สุด เพราะจะมีคนคอยจับผิดหรือคอยหักหลังท่านอยู่ ช่วงอายุ 39-41 ปี เป็นช่วงที่ฟ้าหลังฝนจะย่อมมีความแจ่มใสสดชื่น ในชีวิตช่วง 3 ปีนี้ การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่จะมีความเจริญรุ่งเรืองดี มีกำไรมากกว่าที่คาดคิดไว้ ระยะนี้จะหยิบจะจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ชีวิตมีความสุข มีความสะดวกสบายดี ช่วงอายุ 42-44 ปี ในระยะ 3 ปีนี้ การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่จะชะลอตัวลงบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นเสียหายอะไร ไม่ต้องขวนขวายหรือดิ้นรนให้มากนัก ช่วงนี้ขอแนะนำว่าควรทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องขยายกิจการเพิ่มเติม ช่วงอายุ 45-47 ปี ช่วง 3 ปีนี้นับได้ว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดของคนปีมะเมียวันเสาร์ ระยะนี้จะมีลาภผลแวะเวียนมาหาท่านอยู่เสมอ ช่วงนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้าบ้าน และมีความสุขสบายดีภายในครอบครัว ช่วงอายุ 48-50 ปี ชีวิต 2-3 ปีนี้ ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตนเอง เพราะอาจจะมีเมียน้อย หรือมีครอบครัวเพิ่มขึ้นอีก แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นทำอะไรขอให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพตนเองด้วย ช่วงอายุ 51 ปี จนถึงสิ้นอายุไข ในช่วงชีวิตบั้นปลายของคนปีมะเมียวันเสาร์จะมีความสุขสบาย ไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไร อาจจะมีเรื่องจุกจิกบ้างเล็กน้อย แต่ก็แก้ไขได้ มีความสุขสบายตามปกติจนถึงสิ้นอายุไข คนปีมะเมียวันเสาร์โดยตามเกณฑ์ชะตาจะมีปัญหาสุขภาพ เนื่องจากเป็นคนที่ทำงานหนัก แต่มีสติปัญญาและไหวพริบในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างดี โรคที่ควรระวังให้มากได้แก่ โรคเกี่ยวกับระบบเส้นหรือโรคกระษัย ซึ่งมักจะเกิดในช่วงที่โหมงานหนัก ตลอดจนโรคกระเพาะก็ควรต้องระมัดระวังเช่นกัน สำหรับเลขมงคลของคนปีมะเมียที่เกิดวันเสาร์ได้แก่ 8 9 2 5 ครับผมสำหรับโชคชะตาราศีดวงชะตาของคนปีมะเมียที่เกิดวันเสาร์ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ได้ติดตามรับฟังสำหรับวันนี้ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีกับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ